ตอนที่หก ผ่านไปหลายปีนับจากวันที่โทนี่ตัดสินใจออกจากวงการมาเฟียชีวิตใหม่ของเขาก็ราบรื่นและมีความสุขแต่อดีตกรรมก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆวันหนึ่งขณะที่โทนี่กำลังนั่งอ่านหนังสือในสวนหลังบ้านเสียงรถจอดเบรกกระทันหันดังมาจากด้านหน้าเขาเงยหน้าขึ้นมองอย่างสงสัยจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องเรียกจากภรรยา โทนี่ มาริโอมาหาเธอ หัวใจของโทนี่เต้นรัวเขารีบวิ่งไปที่หน้าบ้านด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและที่นั่นมาริโอลูกน้องเก่ายืนรอเขาอยู่อย่างเคร่งเครียด โทนี่เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแล้ว มาริโอเล่าถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่เพิ่งเกิดขึ้นในตระกูลมาเฟียคอร์เลโอนเมื่อดอนบาโลนี่สิ้นลมลูกชายของเขาได้ก่อการรัฐประหารและปลงพระชนชีวิตบิดาเพื่อยึดอำนาจใหม่อย่างโหดเหี้ยม เหตุการณ์นี้ทำให้สมาชิกหลายคนแตกแถวหนีแต่อีกพวกกลับต้องการสู้เพื่อกอบกู้อำนาจและเกียรติเก่าของตระกูลคืนมาและพวกเขาต้องการให้โทนี่กลับมาเป็นผู้นำตอนที่เจ็ด แต่ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับไปแล้ว ผมไม่ต้องการความรุนแรงอีกต่อไป โทนี่ปฏิเสธคำขอของมาริโออย่างจริงจังแต่มาริโอเองก็ยืนยันด้วยความหนักแน่น พวกผมไม่มีทางเลือกนอกจากพี่แล้วหากพี่ไม่กลับมา พวกเราทุกคนคงถูกสังหารจนสูญสิ้นไปตระกูลมาเฟียอันทรงเกียรติของเราคงต้องสิ้นสภาพลงทีเดียว น้ำเสียงวิงวอนของมาริโอทำให้โทนี่นึกถึงเพื่อนฝูงและความผูกพันจากเมื่อก่อนทว่าเขากลับมองไปที่ภรรยาและลูกๆก็รู้สึกกังวลและตกอยู่ในความสับสน ในที่สุดโทนี่ก็ตัดสินใจได้โปรดบอกให้พวกมาเฟียรู้ว่าผมจะกลับไปช่วยเท่าที่ทำได้ เพื่อเรียกคืนเกียรติและอำนาจของเราทั้งหมด การตัดสินใจนี้อาจนำพาความเสี่ยงอันตรายมาสู่ครอบครัวใหม่ของเขาแต่โทนี่ก็พร้อมเผชิญหน้าเพื่อเพื่อนพ้องและตระกูลเก่าของตนเอง ด้วยน้ำตานองหน้าภรรยาจึงกอดโทนี่ไว้แน่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกลับไปเผชิญหน้ากับอดีตอันโหดเหี้ยมที่เขาหวังจะลืมเลือนไปตลอดกาล